สวัสดีพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
45,000
แม่ใหญ่เลยเปิดไป45,000แยกลูกไปแล้วมันบ่
ครับแยกลูกแล้วครับ
ได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
นี่แหละตัวสามในท้องมันนี่
โอ้ตัวสามโอ้เดินท้องบ่ว่าท้องว่างท้องบ่ว่างเลย
ครับ
โอ้ตัวที่สามในท้องได้ลูกแล้วสองตัว
ครับ
ตัวที่สามในท้องนะครับ
แต่ว่าได้เขากล้อง ถอยออกก่อนขอยัน
โอ้เป็นงวดแม่ใหญ่นะครับนี่หนานะครับลำตัวยาวหนาลึก หนานะครับนี่ นะครับสูงประมาณเท่าไหร่พ่อนี่
ห้องสีหางประมาณ150
ประมาณ150ประมาณ150เนาะ
140 50อยู่หรอ
ประมาณ150นี่แหละเอาเต้านมก็ดีเนาะ เต้านมดีแข้งขาบ่มีทกมีถอนรับประกัน
รับประกัน
รับประกันเมื่อนะครับนี่แข้งขาดีเมื่อนะครับ โนก ท้องนี่ผสมพ้มตัวมากบ่ครับหรือผสมหลอด
ผสมหลอดครับที่ไว้ครับ
โอ้ผสมซีไว้096
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
มันสิออกไอ้มันที่11 มกราคม
11 มกรา
ครับ
พฤศจิกาท่านว่า3 เดือน
ครับ
ประมาณ7 เดือน
ครับ7 เดือน
ประมาณ7 เดือนนะครับท้อง ในท้องนี่เป็นลูกCY096นะครับผสมมีใบมีหลอดอย่างดี
นี่ครับนี่
รับประกันนะครับท้องแล้ว7 เดือนนะครับประมาณ มกราก็คลอดแล้วนะครับนี่เอา นะครับเอาเดี๋ยวผมไทยอ้อมตัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้เขาคือง้อสวยเลยฮะ โอ้เขา สวยเวหน้าตาดีๆเชื่องครับ เชื่องเชื่อง เป็นวัวที่น่าเลี้ยงนะครับเพราะว่าเชื่อง นะครับ โอ้ผมถ่ายบันถ่ายว่าอะไรครับเพราะว่าย้อนแสง เอาเบิ้งแข้งขา นะครับแข้งขาไง งัวแม่นี่นะครับ ผมอยากถ่ายบันถ่ายเบิ้งจังหน่อยเด้อเดี๋ยวเด้อ มันสีย้อนแสงเอาย้อนแสงนะครับผมถ่ายบันถ่ายพี่น้องเบิ้ง โคกหางใหญ่ๆครับนี่ โคกหางใหญ่หางเง่าลากดินเลยนี่ครับ โอ้นี่ครับลากดินเลย นี่นะครับเครื่องดำนะครับ สวยครับสวยสวย เอา นะครับลูกอยู่ในท้องนี่เป็นตัวที่3เป็นลูกCY096นะครับท้องแล้ว7 เดือนรับประกันท้อง นะครับมีใบมีหยังเรียบร้อยนะครับพ่อเปิดไว้ที่ เท่าไหร่ครับ เปิดไว้ที่
45,000ครับ
45,000เบอร์โทรเลยครับ
092
092 551 9034 092 092 551 9234
90ครับ
โอ้90นะครับเอาไม่กันนะพ่อมันที่ผิด
092
092
551
551
9034
9034
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ มาจากจังหวัดใดเนาะครับนี่
กาฬสินธุ์เท่านี้นะครับ
อำเภอใดครับ
อำเภอเมือง
โอ้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่ วัวจากกาฬสินธุ์นะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับเอาพี่น้อง นะครับสนใจก็โทรมาครับผมจะเอาเบอร์ลงให้ใต้คลิปนะครับ โอ้หางยาวๆครับนี่ อ๋อหนาเลี้ยงครับ สวัสดีครับ โอ้วัวสวยๆ เปิดไว้เท่าไหร่นี่สวยๆนี่
70
70,000 70 70,000สูงประมาณเท่าไหร่พ่อนี่ ร้อยเท่าไหร่ก็140ขึ้นเนาะสูงอยู่ได้นี่ประมาณ140ขึ้น วัวสาวบ่ครับ
ครับ
ท่านได้ท้องจักเทือ
บ่
อายุจักเดือนครับ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแต่ว่าเป็นวัวสาวสีดีดีครับนี่ ยังไม่ได้ท้องจักเทือนะครับพร้อมที่ผสม
ครับ
เป็นสัตว์จักเทือแล้วครับ
ขึ้น2 เที่ยแล้ว
โอ้เป็นสัตว์2 เทือแล้วพร้อมที่ผสม นะครับพี่น้องเอาไปนี่ก็ผสมเลยนะครับผมมักจะสีครับนี่ นะครับใหญ่นะครับหนาลึก โอ้น่าสนใจเลยครับงัวตัวนี้นะครับ แข้งขาก็ดีเนาะพ่อเนาะ บ่มีถกมีถอน เต้านมก็ดี เต้านมเป็นไง
ตัวนมดีครับบ่มีตำหนิครับ
สี ไม่มีตำหนินะครับพอรับประกันไม่มีตำหนิ รับประกันนะครับไม่มีตำหนิ หน้าตาก็ดีดีครับนี่พี่น้องเบิ้งนะครับใส่แสงแดด อาดมันหนาคมดีเลยครับหน้าตานะครับนี่หน้าตา แข้งขา นะครับ เป็นวัวแม่สาวนะครับยังท้องว่างอยู่แต่ว่าพร้อมที่ผสมเพราะว่าเป็นสัตว์แล้ว2 เทือนะครับ ผมทายบันไทยพี่น้องเบิ้งนะครับแต่ว่าแสงแดด กับพ่อไทยได้ พ่อ ผมจะทายบันไทยพ่อลองหันไปพูดนะ อ๋อผมทายบันไทยพี่น้องเบิ้งนะครับ นี่นะครับ โอ้นี่ครับสวยเลยนี่ครับ ใส่แสงแดดสวยๆนี่ครับบั้นท้ายวันนี้ครับโอ้ยเงาหางใหญ่ขนาดสีสวยเครื่องดำครับ หางเงา นี่ครับโอ้ยสวยเลยครับนี่งัวตัวนี้สวยเลยครับนี่ ครับ เปิดไว้ที่
70,000
70,000ถ้วนบ่
ครับ
เปิดไว้ที่70,000ถ้วนนะครับเบอร์โทรเลยพ่อ
098
098
796
796
8826 8826
8826 098
098 796
796
8826
8826มาจากไสนะพ่อนี่
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
โอ้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับวัวจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์สวยนะครับนี่ สีดีดีครับ เอา70,000นะครับ70,000ถ้วนต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ ท้องว่างครับเป็นงัวแม่สาวแต่ว่าเป็นสัตว์แล้ว2 เทือนะครับพี่น้องเอาไปในพร้อมที่ผสมได้เลย อ๋อนี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆครับ ตัวผู้ทั้งหมดบ่ ตัวผู้บ่ครับ
ตัวผู้ครับ
โอ้ตัว เปิดเท่าไหร่ครับผู้เทิกน้อย
35,000ครับ
35,000ลูกผู้ใดครับนี่ คือ ดีแล้วสีดีดี
CY
โอ้CY096นะครับนี่ นะครับอายุเท่าไหร่พ่อหัวจักบ่ละ
10 เดือนครับ
อายุ10 เดือนตัวนี้นะ10 เดือนเนาะสูงประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่
130
130 130บวกเนาะ130บวกนะครับแข้งขาก็ดีดีครับเถิกน้อยนะครับนี่เป็นเถิกน้อย ลูกCY096แข้งขาดีดีครับหน้าตาก็ดี เอาเป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนี่ครับสีดีดีนี่ โอ้ลูกCYสีดีเนาะ แม่ สีดีว่ะ เนื้อหนังดีดีครับ เปิดไว้ที่
35,000ครับ
35,000เบอร์โทรเลยล่ะ
093
093
472
472
7509
7509อ๋อพี่น้อยอยากได้วัวเถิกน้อยไปเลี้ยงนะครับ โทรมาเบอร์นี้ผมไว้ใต้คลิปอีกตัวนึงละ ตัวนี้กับลูกซีไว้กันบ่
ครับ
CY096นะครับแต่ว่าเป็นตัวผู้หน้าตาดีดีครับเนี่ย ลึงแข้งขา สวยนะครับ นี่ลูกซีไว้นี่เนื้อหนังสีสีดีครับ เอาเป็นเถิกน้อยนะครับ นี่ ซีไว้นะครับ อายุเท่าไหร่ล่ะนี่9 เดือน โอ้อายุ6 เดือนนะครับนี่อายุ6 เดือน แข้งขาดีดีครับ อ๋อเปลี่ยนพ่อพันธุ์คุ้มฝูงสีก็ดีลูกซีไว้อายุ6 เดือนครับ CY096เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้40,000 40,000ถ้วนครับ40,000ถ้วน โอ้สีดีครับ สูงประมาณทอๆกันเนาะ ประมาณ130นี่ครับประมาณ130อ้าวถึกน้อย2ตัวนี่ เอาสวยๆลูกซีไว้ทั้งหมดครับนี่ นะครับเอาพี่น้องสนใจนะครับ ตัวนี้35,000ตัวนั้น40,000
ครับ
อันนี้40,000นะครับนี่40,000ถ้วน อันนี้35,000นะครับสูงประมาณไล่เลี่ยกันลูกซีไว้คือกัน ตัวนั้นอายุ6 เดือนบ่ ตัวนั้นอายุ6 เดือนตัวนี้
10 เดือน
10 เดือน ย้ำเบอร์โทรนะน้องเบอร์โทร
093
093
472
472
7509
7509อ๋อพี่น้องยังได้ลูกซี่ไว้นะครับเถิกน้อยนะครับ อายุ10 เดือนครับอายุ6 เดือนไปเลี้ยง เอาโทรมาเลยครับ ผมเอาเบอร์ไว้ใต้คลิป ให้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ
มันดีกว่าหมอต่ำอยู่งอนหมอต่ำโต19
โอ้ยน้อง สวัสดีครับพงไผ่เนาะครับนี่
ครับเจ้าของครับ
โอ้ลูก สีดีเลย
13ครับ13
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
13ครับ
130,000โคมนี่เนาะ
ครับผม
โอ้โคมนี่130,000อันนั้นเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนั่น
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นลูกแรกเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่
ครับ2 เดือนแล้ว
ทับ2 เดือนทับไผ่มาครับ ผสมโคมโตบ่
ครับบอกยังงอบ่
ประทับผสมหลอดเนาะ
ครับ
จำบ่ได้เนาะ
ครับจับไป
จักเดือนแล้วก็ จักเดือนแล้วก็
2 เดือน
โอ้2 เดือนผ่านรอบแล้วครับนี่ผสมหลอดนะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์ เพิ่นจำบ่ได้นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่พ่อตัวนี้145เนาะ เอาต่ำๆไว้145นะครับนี่ เอาสีดีดีครับแม่นี่สีดี นะครับสูง145เอาประมาณเอาสีดีครับ ความตัวเงา ใหญ่หนาเต้านมดีเนาะ เต้านมสีเต้าแข้งขาเด้
แข้งขาดีครับ
ดีรับประกันเนาะพ่อเนาะ หน้าตาก็ดี โอ้เขางามเลยเนาะ
เพื่อลูกแรก
เป็นวัวลูกแรก อยู่ในท้องเป็นตัวที่สอง
ครับแจ้ท้องตัวที่สอง
ผสมหลอดมาแต่ว่าจำไม่ได้2 เดือนแล้ว
2 เดือนเนี่ย
ผ่านรอบแล้วอันนี้เป็นลูกนะครับนี่ ลูกนี่เป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้ ลูกเป็นตัวแม่นะครับเป็นตัวแม่ลูกไผ่ครับนี่
ลูกบอกชื่อว่าครับ
โอ้ CY096 ตัวแม่สวยเลยครับตัวแม่นี่สีดีดีครับ สีแดงแดงเม็ดบักขาม ลูก CY นี่บ่ต้องห่วงนะครับนี่ อันนี้เป็นข้อไล่ๆนี่คือเป็นลักษณะของ
ชื่อว่า
CY นะครับนี่เป็นลักษณะของ CY นะครับ ที่เห็นอยู่ลึงไล่ๆนี่ นะครับเป็นลักษณะของ CY096 นะครับพี่น้องนี่ ลูกนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่ แม่นี่145ลูกประมาณ130เนาะ ประมาณ130ลูกตัวเมียนะครับนี่เป็นลูกตัวเมีย แข้งขาก็ดีครับลูก CY นี่รับประกันเลยนี่ จักเดือนแล้วลูกนี่
7 เดือนครับ
ลูก7 เดือน7 เดือนครับลูก CY เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งคักๆนะครับสีสวยๆ เม็ดบักขาม โอ้นี่ครับเงาหางก็สวยเครื่องดำนะครับ นี่ลูก CY นะครับนี่ CY096 แม่เอาบั้นท้ายของแม่นี่ครับ นะครับ ให้ลูกดีเนาะ ให้ลูกดีได้แม่นี่เนาะนาเลี้ยงครับ โคมนี่พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ก็
13ครับ 130,000
โอ้ 130,000นะครับ130,000โคมนี้พ่อเปิดไว้130,000นะครับ ลูก CY096 นะครับนี่ลักษณะ CY เลยครับข้อไล่ๆนี่ เบอร์ไหนพ่อเบอร์ไหน
093
093
5462
5462
368
368มาจากไสเนาะครับงวดนี่
กสินครับ
กาฬสินธุ์อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์แถวบ้านแจเป๊ะนี่บ่ โอ้ครับครับ
คนละฝากฟัง
เอาพี่น้องสนใจนะครับผมสิไว้ใต้คลิปนะครับ เอาสนใจนะครับโทรมาถามกันพ่อได้เนี่ยผมสนใจจะลูกซีไว้ <laughs> ตัวเมียนะครับลูกซีไว้นี่สวยๆขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อก็40,000 40,000กับ40,000
<laughs>
เราไม่ได้ว่าอย่างดอก
ห้องไผ่เนาะครับ
ของเพื่อนนี่แหละครับของผมนี่แหละครับ
ผม
65,000บ่เอ้ย65,000ครับ ทายเอาท่าน
<laughs>
ทายเลย เตยจะมาหาเจ้าของไปทายงวนแล้วก็จะมาหาเจ้าของ
เดี๋ยวสิถาม
เข้าไป
เปิดไว้เท่าไหร่
มันเปิดไว้65ครับ
เปิดไว้65
ครับผม
65,000
แมน
ลูกตัวผู้
แมน
ลูกตัวผู้นะครับเนาะ
แมน
อายุจักเดือนเนาะลูกนี่
ลูกนี่ว่าเกิน2 เดือนนิดๆแมน
2 เดือนนิด 2 เดือนนิดๆ2
ครับแต่ว่าเดือนหนึ่งมันบ่คือ
เดือนนิดๆครับสูงประมาณจัก120นี่เนาะ
แมนบ่ครับ 120 110นี่แหละ
ประมาณ
ร้อยนิดๆ
ประมาณ110เอา110
ตีไป110แม่
ประมาณ110
บ่อยู่ดอกแม่มัน
โอ้แม่นี่ลำตัวยาวเลยนะครับลำตัวยาวหนาลึกแข้งขาดี
สองตัวนี่ละ
สูงประมาณตัวใดแม่นี่
105ครับ
150
แม่นครับ
โอ้ลำตัวยาวซาโลเล่เนาะ
เจ้าเล่ครับ
ซาโลเล่นะครับ
สายนี่
ซาโลเล่ แม่นี่สูง150บวกเลยครับคุณขาเงาๆครับ ซาโลเล่นะครับ
แม่นจ้าง
ท้องว่างบ่แม่เดี๋ยวนี้
แม่บ้างครับ
ท้องว่าง
ยังไม่ได้ติดยังไม่ได้ติด
เป็นลูกตัวเท่าไหร่ครับนี่
ตัวสองครับ
ลูกตัวที่สอง
แม่น
ถ้าสมมติว่าผสมอีกจะเป็นตัวที่สาม
เป็นตัวที่สาม
แต่เดี๋ยวนี้ท้องว่าง
แมน
พร้อมที่ผสม
แมน
เป็นสัตว์หลายเทื่อแล้ว
แมนครับ
เอาพี่น้องซื้อไปนี่ พร้อมที่ผสมเลยครับ โคมนี่ ครับลูกเป็นตัวผู้เนาะ
แมนครับ
ลูกตัวผู้นะครับซาโลเล่ ไอ้ลูก พอพันธุ์ไหนครับซาโลเล่
เจ้าเล่ครับ
โอ้ผสมโคมโตซาโลเล่มากครับลูก เป็นซาโลเล่นะครับนี่
แมนลูกเจ้าเล่
โอ้สายขุนเลยครับสายขุน สายขุนครับ ซาโลเล่ที่สังเกตได้ง่ายวัวเนื้อจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
แมน
เป็นลักษณะของซาโลเล่แท้ๆเดี๋ยวนี้ซาโลเล่เพิ่นที่พัฒนาพันธุ์สามารถที่เลี้ยงในประเทศไทยได้ สมัยก่อนนี่มันสิบ่ทนฮ้อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ถือว่าบ่ร้อนจัด
มาเลยความฮ้อนกับบ่ย่านเพราะว่าเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์แล้ว วัวกับปรับตัวมาแล้ว นะครับเต้านมบ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม สีนมเหรอครับ
สีนม
บ่ฮอดหานม
สีนม
สีนมบ่ฮอดหา
<laughs> บอก <laughs> เอา
ว่า
เปิดไว้ที่โคมนี่เปิดไว้ที่
65,000ครับ
65,000เบอร์โทรเลย
061
061
923
923
7389
7389
เอาเจ๊กบ้านน้ำมูล
พ่อเจ๊กบ้านนามน ผมเคยมีเบอร์
คลิปเนี่ยเขาลงแล้ว
มีเบอร์อยู่ พ่อเจ๊กบ้านนามนนะครับ
เพราะว่าเขาว่าเอาน้ำผมหลายตัวอุดรอุแดงนะ ผมคือว่าแดง
นี่ครับถ่ายเบิ้งอีกครับใส่แสงแดดซาโลเล่ไอ้ล่ำตัวเงาเลยครับนี่แม่ด้วยครับนี่แม่ อันนี้แม่นะครับ อันนี้ลูก นะครับอันนี้ลูก ของพ่อป่ะ ของไผ่ครับ
ของผมกับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับครับ ได้
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไป70,000ครับเนี่ย
เป็นลูกกันป่ะ
ว่าตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวนี่เนาะแต่นั้นพอเป็นลูกเนาะ
บ่เวียน
นะครับอันนี้พ่อเปิดไว้70,000
ครับ
โอ้โค้งสร้างใหญ่เนาะ
ความมัน
สูงใหญ่หนาลึก โอ้นะครับเนื้อหนังดีดีครับนี่ครับ
ของขายกับบ่ถึงนั่นเด้กันต่อกัน
เดี๋ยวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ว่าอยู่ร้อยกว่าอยู่ดอกเสีย ผู้ร้อยหายสิ
155ได้เลยเนาะ
ผู้ร้อย
155บวกนะครับได้ครับความสูงเพราะว่าเป็นแม่ใหญ่เลย
ยาว
สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หารถรับจ้างทั่วไป หรือนะครับพี่น้องนะครับที่ผ่านไปทางกรมลาไสย มีพี่น้องนะครับสูงว่าไว้จำนวนหนึ่งตัวนะครับจะออกกลับกรมลาไสย ผู้ใดสนใจติดต่อที่กองให้การขับรถรับจ้างทั่วไป นะครับติดต่อที่กองให้การครับ
70,000 เดี๋ยวคนมากันผมจะได้
เอาสูงประมาณ 155บวกเนาะประมาณ155บวกนะครับ
50 55 60แล้ว
โอ้ใหญ่หนาเลยครับแม่นี่เชื่องกับเชื่องนะครับหน้าตา เอาไทยนี่สวยๆครับนี่แข้งขาเป็นไงพ่อ
ดีครับ
แข้งขาดีเนาะ
นี่
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ หีว่าออกประกันหีออก
ขาตกขาถอนบ่มีเล็บก็ดี เอาเล็บก็ดีนะครับเนี่ยเอา ขาตกขาถอนบ่มีเต้านมเด้พ่อ
ฮะ
เต้านมเด้ สี่เต้าบ่
สี่ครับสี่ต้อง
เต้านมสี่เต้านะครับนี่แข้งขาพี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่ นะครับ
สนใจเบอร์โทรศัพท์นี่
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไว้70,000
70,000
ครับ
70,000ถ้วน เบอร์โทรอะไรครับ
ก็อะไร ผมดูเปิดรถของเพื่อกันทีละ
0947374159
มีพูนกับเรา
0947374159 พ่อหยังนะครับพ่อคุณ
พอพูด พอพูดกับ
มาจากไสครับ
พระเจ้าบ้านนู้นขออำเภอกันทละ
โอ้โน่นข้อกันทละมหาสารคาม
ครับมาสังครับ
โอ้ติดย่างตลาดกระบอกไก่นะครับ
โอ้ก็ออกจากความไม่ว่าท่านไปไหนมาไหน
70,000เนาะพ่อเนาะ
70,000
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
70,000ต่อรองได้
สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปหารถหมายเลขทะเบียนบล9253กาฬสินธุ์บล9253กาฬสินธุ์ขอความกรุณาไปขยับรถแป๊บเดียวบล9253กาฬสินธุ์ ขอความกรุณาไปขยับรถแป๊บเดียวขอบคุณอะไรครับ
ใหญ่หนาลึก ลื
สำหรับช่วงนี้นะครับ
มถามกันเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่ครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับไปหาได้หานนะครับทะเบียนรถ
ต้อง
ท้อง
เส้นแล้วครับ
โอ้ท้องผสมแล้ว
1463 นะครับที่ซื้อเรือไว้นะครับราคา
สวมแล้ว สวมแจ็คพอตแจ็คพอต
โอ้ผสมแจ็คพอต
27,200
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
อาตคูนะครับ ได้หานนะครับ
แจ็คเดือนแล้ว
ทะเบียนรถ 1463ที่ซื้อเรือไว้27,200นะครับเดี๋ยวนี้ผู้ขายเพิ่มน้ำหานะครับ
เอาใบเบิ้งนะครับ
นี่ส่งตัวแทนที่กองด้วยการนะครับส่งตัวแทนที่กองด้วยการ ในห่างทะเบียนรถ1463 1463นะครับส่งตัวแทน
นี่นะครับผสมแล้วแจ็คพอต 100 ล้านนะครับ
นะครับที่กองด้วยการขอบคุณอะไรครับ
ผสมแล้วนะครับนี่แม่นี่ครับแจ็คพอต100 ล้านนะครับ ผสมวันที่
28
28 มิถุนายน 64นะครับ มิถุนา4 เดือนกว่าๆแม่นบ่ครับ
แม่นนี่
4 เดือนกว่าๆนะครับ ห่วยแม่นบ่5 เดือนนะครับประมาณ5 เดือนกว่าแล้วนะครับประมาณ5 เดือน นะครับ แจ็คพอตประมาณ5 เดือนเนาะ
ครับ
ประมาณ5 เดือนเอา เป็นท้องที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ย2,000แล้วนี่ตัวสาม
โอ้เป็นท้องที่ตัวที่3เนาะ
ครับตัวที่
2 ตัวนั้นแยกไปแล้ว
ครับ
อยู่ในท้องนี่เป็นตัวที่3นะครับนี่ นะครับแจ็คพอตนะครับผสมแจ็คพอต เอาพี่น้อง สนใจอยากไปเลี้ยงก็ โทรมาสืบถามคุณพ่อเบอร์นะครับ ขอบคุณหลายพ่อ ครับโอ้นี่แม่บ่ โอ้นี่แม่ นี่แม่นี่ลูก
ครับ
เดี๋ยวผมเอาแม่กันเด้อ
ครับผม
นี่แม่ครับ สวัสดีพ่อครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้อยากได้65ครับ
65 65,000ครับ
ครับแล้วสติงเด้
โอ้ทับแล้วสติงเล่ในท้อง จักเดือนแล้วครับทับแม่เนี่ย
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าผ่านรอบแล้วครับสติงเล่นะครับอยู่ในท้อง นี่คือลูกครับนี่คือลูก เพิ่นแยกขายมือนี่แหละครับนี่เพิ่นขาย6 มือ เพิ่นแยกขายไปแล้วครับนี่นี่แม่ มานำกันกับแม่แต่ว่าลูกนี่เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นซื้อไปแล้ว
75,000ครับตัวนี้
ครับเดี๋ยวนะ บ้านนี้ แม่นี่คือผสมแล้ว2 เดือน ผสมไผ่ก็ครับ
สติงเด้ครับ
โอ้สติงเล่ใบมาเบิ้งกันนะ เนี่ยเอาเปิดเบิ้ง นี่ครับ นะครับสติงเล่นะครับผสมแล้วสติงเล่ นี่ครับ ของผมคือมืด สติงเล่นะครับสติงเล่ผสมวันที่26 สิงหาคม 64กำหนดคลอด6 มิถุนายน 65กันยาตุลาพฤศจิกา2 เดือนกว่า ประมาณ2 เดือนกว่าผ่านรอบแล้ว รับประกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
รับประกันท้องนะครับนี่ ผสมสติงเล่ครับอยู่ในท้องนี่ครับ นะครับเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับในท้องนี่
ตัวที่3ครับ
ตัวที่3อันนี้เป็นตัวที่2เนาะนี่ ที่เพิ่นแยกไปเนาะ
ครับ
ตัวเต้านมคือดีเลยครับนี่ สีเต้าบ่ เต้านมสีเต้าแข้งขารับประกันเนาะพ่อเนาะ
รับประกันครับรับประกัน
รับประกันหมด
รับประกันหมด
ให้ลูกดีนะครับเอาเบิ้งลูกก็ได้นะครับเบิ้งลูกก็ได้นี่ นี่คือลูกนะครับลูกแต่ว่าเพิ่นแยกไปแล้ว สูงประมาณเท่าไหร่เนาะพ่อนี่
เงิน135
โอ้ยบ่แม่นดอก135 150ขึ้น
150
งัวใหญ่ปานนี้150ขึ้นนะครับ
ครับแม่น
ลูกมันนี่ประมาณ130ได้อยู่แต่ว่าแม่นี่ประมาณ150 50บวก แข้งขาดีๆครับเป็นแม่ใหญ่ นะครับเป็นโค้งสร้างใหญ่ลำตัวยาว หนาลึกสีดีครับ สีดี อ๋อนี่ครับ เอาผมจากคลายรอบตัวพี่น้องเบิ้ง
ครับ
แข้งขา
รับประกันสำนีสำคัญของถอนเบิดแนว
ให้ลูกเรา3ตัว
ครับ
ให้ลูกเรา2ตัว
ตัวสามไม่ท้อง
ตัวที่3นี่คืออยู่ในท้องเป็นลูกสติงเล่นะครับสติงเล่เอานี่พี่น้องเบิ้งเอา นะครับนี่ แข้งขา เปิดไว้ที่
65
65เบอร์โทรเลยพ่อ
โอ้ผมก็จำไม่ได้
เอามาเบิ้งเลยครับ นะครับลูกเจ้าเพิ่นแยกไปแล้วครับ แม่เดียวนี่65เบอร์โทร 092 523 2907นะครับ 092 523 2907เอาพี่น้องโทรมานะครับ 65,000ลูกในท้อง2 เดือนแล้วสติงเล่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะพ่อนะ
ครับผมครับ
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อนี่
75,000ครับ
75,000เนาะ 75,000งวดจักปีแล้วครับนี่
ว่า7 เดือน 7 เดือน
7 เดือน 7 เดือนนะครับงวด7 เดือนลูกไผเนาะพ่อหูจักบ่
ลูกยังก่อ KF31 บ่
KF31 นะครับลูก KF31 นะครับนี่งวด7 เดือน นะครับเปิดไว้ที่ 75,000เนาะ
75,000ครับ
โอ้ยสูงนะครับสูงประมาณ130เนาะ
เกือบ140เลย
อ๋อ140เนาะ
ครับเกือบ
ประมาณ140สูงประมาณ140ครับเนี่ยเอาผมถ่ายพี่น้องเบิ้ง นะครับเป็นงัว7 เดือน
7 เดือนครับ
งัว7 เดือนแข้งขาก็ดีนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิจัก
ไม่มีตำหนิสีก็สวย ไม่มีตำหนินะครับนี่ เบิ้ง นี่นะครับทางบันไทย นะครับพี่น้องเบิ้งทางไทยนะครับนี่สวยเลยครับนี่ สีดีนะครับสีดีสีดีสีสวย นะครับดีครับสีดี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปหารถหมายเลขทะเบียนประชาสัมพันธ์เป็นครั้งที่สอง นะครับถ้าท่านได้ไป
ถ่ายอ้อมตัวให้เบิ้ง
นาทีขออนุญาตปล่อยลงยาง บล9253กาฬสินธุ์
ปล่อยร่มจ้ะ
บล
หน้าตาดีดีครับนี่เชื่องพร้อมนะครับ
กาฬสินธุ์
อายุ ว่าอายุ7 เดือนนะครับ7 เดือน
บล9253
ลูกใครบอกฮะ
ให้เวลา
KF31 นะครับ KF31 เปิดไว้ที่ 75,000เบอร์โทรเลยพ่อเบอร์โทร
065
065
296
296
5780
5780
ครับ
เอาพี่น้อยยังได้ไปเลี้ยงนะครับงัวแม่
ดอนจานเด้อ
แม่สาวแค่7 เดือนนะครับงัวเพิ่ง7 เดือน ลูก KF31 นะครับพี่น้องสนใจผมสิลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับโทรมาหาพ่อได้ นะครับอยู่อำเภอดอนจานนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวยๆครับลูก KF31 นี่ครับเชื่องกับเชื่อง นะครับอันนี้แม่นี่ครับแม่นี่ แม่กับตัวนี้เอาเบิ้งแม่ก็ได้ครับนี่ นี่ครับโครงสร้างของแม่นี่ไงอันนี้ลูกครับ ขอบคุณหลายๆพ่อ ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณครับ
ผลมาหมดเลย